หลังจากที่เปิดตัวมาอย่างสวยงามครับกับเจ้า Honda HR-V eHEV รุ่นปี 2025 ครับ วันนี้บอลอยู่ที่ Honda ครับ และเราจะได้ขับรถคันนี้กัน ตัวรถรุ่น RS นะครับ ก็อย่างที่ผมเคยรีวิวไปเนาะใครสนใจก็ลองคลิกเข้าไปชมนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราอยู่กับตัวสี Sand กากีนะครับ หรือ Sand คากินั่นแหละ แต่มันไม่ใช่ขาหมูนะเพื่อนๆ Sand คากิเนี่ยหรือ Sand กากีเนี่ยนะครับเขาจะออกเป็นสีทรายๆนิดนึงนะก็จะมีแบรนด์ญี่ปุ่นแบรนด์หนึ่งที่ทำสีแนวนี้แล้วก็ Honda ก็บอกว่าเอ้ยสีนี้เข้าท่าก็เลยมาทำใส่เจ้า HR-V ด้วยนะครับ ตัวรถนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแรกนะในรุ่น RS ก็คือกระจังหน้านะกระจังหน้าที่เปลี่ยนไปเนี่ยก็จะเป็นสไตล์ของกระจังหน้าที่ดูแบบบึกมากขึ้นนะครับคือหน้ามันจะดูแบนขึ้นถ้าเทียบกับรุ่นเดิมนะครับแล้วก็ไฟหน้า นะเขาก็ยังมีออปชันตัวใหม่เข้ามาตัวไฟ Adaptive นะครับแล้วก็นำสูงนะชายล่างที่เป็นสีเงานะครับ แล้วก็ Amp Up นะครับก็ยังเป็นรายละเอียดที่มีมาให้รุ่นนี้นะซึ่ง ถ้าคุณคิดว่าสีกากีในรุ่นนี้ดูแปลกๆ ก็จะมีสีแดงนะครับสีแดง Ignite Red ก็ยังเป็น Exclusive สำหรับ RS อยู่เหมือนเดิมนะครับ ชุดล้อ นี่ครับ ชุดล้อ 18 นิ้วยางยังเป็น Alenza เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ผมบอกเลยว่าล้อมันดูสวยขึ้นนะ คือจริงๆแล้วมันแอบคล้ายตัวญี่ปุ่น ด้านท้ายนะครับ ในส่วนของ RS นะครับ recap นิดนึงก็คือ ไฟท้ายเปลี่ยนใหม่นะครับ ไฟท้ายเนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้นะครับ ซึ่งเป็นไฟท้ายที่ ดูแล้วรู้สึกว่าสปอร์ตมากขึ้นนะครับ แล้วก็แน่นอนแหละเราพูดไปในหลายรอบแล้วก็คือตรา RS ปรับปรุงใหม่เปลี่ยนใหม่นะครับ รถมันก็ดูสปอร์ตมากขึ้นชอบนะ ถ้าคุณคิดว่า นี่ยังสปอร์ตไม่พอ เดี๋ยวผมพาไปชม Mugen version นิดนึงครับ นี่ครับ ชุดแต่ง Mugen นะซึ่งเป็นสำนักแต่งที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยสาวก Honda ทุกคนรู้จักดีนะครับ มาดูกันทีละอย่างอย่างแรกก็ นี่ครับ ครอบกระจกคาร์บอน นี่แล้วก็มีการเล่นในเรื่องของหลัก Aerodynamics มาด้วยนะครับ ชุดล้อนะครับ ชุดล้อเนี่ยเป็นสิ่งใหม่นะครับ แล้วก็อันนี้ผมคิดว่ามันน่าจะมากับล้อเลยนะ เพราะเวลาเราซื้อล้อเราต้องซื้อยางใช่ไหมก็คือคุณจะได้ยาง มิชลินนะครับเป็น Primacy SUV Plus แล้วนะครับชายล่างเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ส่วนที่เพิ่มเข้ามาจะมีอีก 2 อย่างครับ ที่เราดูได้สายตาก็คือ 1 คือสปอยเลอร์หลังนะครับ ชิ้นบนนะครับ แล้วก็ ชิ้นล่างตัวนี้นะครับ ซึ่ง มันก็ดูเข้าท่านะดูดีนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่รถอยู่ใน Motor Expo เนี่ยผมเห็นนะ มันมีชิ้นพรมนะครับ อื่นๆอีกซึ่งเป็นชิ้นส่วนภายในแต่ตอนนี้รถมันล็อกอยู่นะเราก็เก็บไว้ให้เป็นตัวเลือกละกัน นะครับ แล้วก็นอกจากตัว Mugen นะซึ่งเพิ่มเข้ามาใหม่ในวันนี้ก็ยังมีตัว ในส่วนของ Modulo ด้วยนะครับ ซึ่ง Modulo เนี่ยคุณจะสังเกตว่า ชิ้นงานเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น Skirt Exterior Design ไม่ว่าจะเป็นกรอบครับชิ้น นี่ครับชายล่างนะครับ Front Splitter นะครับแล้วก็ Side Skirt นะครับเห็นไหม คือจริงๆอ่ะมันจะมีอันนี้ที่ผมว่า เข้าท่าก็คือจริงๆมันเป็นสติกเกอร์เห็นไหม ตรงนี้มันเป็นสติกเกอร์แต่ว่าเขามีการ gradient นะครับเล่นสีตามสีตัวถังแล้วก็สีตัวรถด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับหลักๆแล้วเนี่ยถ้าในส่วนของ Modulo เนี่ยนะครับก็จะเป็นชิ้นเขาเรียกว่า ชิ้นชายล่าง skirt ล่างอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับก็เรียกว่าแต่งเติมสำหรับลูกค้าที่อยากได้ภาพความสปอร์ตมากขึ้นเอาละครับเพื่อนๆครับก็ตอนนี้ผมมาอยู่ในเจ้า Honda HR-V RS นะครับแต่เห็นรถจอดนี่ไม่ใช่เลยนะรถติดครับเพื่อนๆก็ ผมขอใช้เวลาช่วงนี้ละกันในการพูดถึงตัวรถ Honda HR-V ในส่วนของภายในห้องโดยสารละกันนะครับอย่างที่บอกนะรุ่นที่เราอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น RS นะครับรุ่น RS ก็คือรุ่นที่เน้นภาพลักษณ์ของความสปอร์ตนะครับรายละเอียดรวมๆเนี่ยจริงๆแล้วมันเหมือนเดิมหลายอย่างนะครับอาจจะแทบไม่ต้องอธิบายเพราะจริงๆบอยก็เคยทำคลิปไปแล้วเนาะก็คลิกเข้าไปชมได้นะครับซึ่งก่อนที่ผมจะพูดต่อไปนะก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเราไว้ด้วยนะครับก็จะเป็นกำลังใจให้เรา มากๆเลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับโอเคทีนี้เรามาคุยกันเรื่องของตัว ฟังก์ชันตัวรถนะครับคือ ฟังก์ชันเนี่ยนะครับหน้าตาโดยรวมเนี่ยถ้าคุณเข้ามาดูปุ๊บคุณจะแบบเฮ้ยมันก็คล้ายๆเดิมนี่หว่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลายอย่างที่เปลี่ยนไปนะแล้วมันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆนะครับ อย่างแรกนะก็คือชุดจอกลางครับ Advanced Touch 8 นิ้วเนี่ยตอนนี้ก็ยังเป็น 8 นิ้วอยู่นะครับแต่ว่ามันปรับในเรื่องของความละเอียดหน้าจอนะครับแล้วก็ในเรื่องของ Apple CarPlay และ Android Auto ไร้สายแล้วนะครับซึ่งจุดนี้เนี่ยก็ทำให้การใช้งานสะดวกเชื่อมต่อสะดวกนะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนนะ การเชื่อมต่อรถคันนี้เนี่ยนะครับ Honda ทุกรุ่นเลยแหละก็คือ คุณเข้า P ไม่พอคุณต้องใส่เบรกมือซึ่งบางทีมันก็อาจจะทำให้อย่างเช่นแบบเวลาเราขับไปเนี่ยนะครับเราก็จะมีแบบคุณศรีภรรยาหรือคุณเพื่อนคุณแฟนเนี่ยอยากจะเชื่อมต่อเนี่ยเขาก็ต้องมารอเราจอดรถ ใส่เบรกมือเข้าเกียร์ P นะครับซึ่งอันนี้ผมอยากจะบอก Honda ว่ามันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ในส่วนของการเปลี่ยนแปลงงานออกแบบในรถจริงๆเนี่ยก็คือในส่วนของช่วงคอนโซลกลางนะครับคือคอนโซลกลางเนี่ยตอนนี้เขาจะมี layer อยู่2 layer คือเดิมทีเนี่ยมันจะมี ช่องแหละแต่ช่องมันไม่ใหญ่มากตอนนี้ช่องบนเนี่ยนะครับมันจะใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ช่องล่างเนี่ยก็ยังเป็นที่ชาร์จไร้สายเป็น คันเกียร์อะไรตกแต่งด้วย piano black นะครับตามสไตล์ Honda เหมือนเดิมนะครับช่องแอร์เหมือนเดิมก็คือมี diffusion นะครับ diffusion ก็คือช่องกระจายแรงลมตรงนี้นะครับคืออย่างเช่นแบบคุณมีผู้โดยสารตอนหลังอะนะครับแล้วคุณอยากให้ลมมันกระจายไปเป็นธรรมชาติเนี่ยคุณก็กด diffusion นะครับถ้าคุณขับคนเดียวคุณก็บิดมานะครับถ้าคุณจะปิดก็บิดแบบนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยไอช่อง Air diffusion เนี่ยนะมันเป็นช่องแอร์ที่เคยแนะนำในรถในอดีตของ Honda แล้ววันนี้เนี่ยมันก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งอันนี้ผมว่าดีผมชอบนะครับในส่วนของการเปลี่ยนแปลงอีกอย่างก็คือ มีช่องชาร์จ USB-C มาให้แล้วนะครับซึ่งตัว USB-C เนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ชาร์จ อุปกรณ์ต่างๆนะครับแต่ว่าถ้าตัวที่แบบเชื่อมต่อนะครับถ้าคุณยังแบบ prefer ในการใช้สายมากกว่าการใช้ wireless เนี่ยก็จะเป็น USB A ดีนะสำหรับใครที่แบบเคยใช้สายพวก USB A อ่ะคุณไม่ต้องไปซื้อสายใหม่ไงคือรถบางรุ่นเนี่ยเปลี่ยนรุ่นปุ๊บเปลี่ยนเป็น USB C นี่สายชาร์จเดิมนี่แทบจะโยนทิ้งไปเลยเป็นขยะเลยนะครับอันนี้ก็อ่ะยังมีมาให้ใช้อยู่นะครับก็ ดีนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยในมาตรฐานหลายๆรุ่นเนี่ยครับก็คือ ข้างหลังเขาจะมีช่องแอร์มาให้นะครับแล้วก็ช่อง USB-C มาให้นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ว่าในรายละเอียดอื่นๆเนี่ยในส่วนของภายในเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเหมือนเดิมนะครับไม่เว้นกระทั่งนี่ครับในส่วนของหลังคา Panoramic Glass Roof นะครับซึ่ง Pano เนี่ยมันเป็นดราม่ามาตั้งแต่ รุ่นแรกเลยนะครับว่าข้างหลังเนี่ยเป็นแบบที่บังแดดเปิดมือในความคิดบอลนะมันเป็น วิธีการออกแบบที่ดีถามว่าทำไมคืออย่างนี้ คือไอ้แผ่นบังแดดเนี่ยนะครับแม้ว่าเวลาเราถอดออกเนี่ยเราไม่รู้จะเก็บไว้ไหนแต่จริงๆเขามีซองให้เนาะใครใช้ Honda HR-V ก็คงรู้ดีนะครับแต่ว่า พอเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับแผ่นตรงเนี้ยถ้าเกิดคุณ ไม่ได้ถอด แล้วเวลาเราเปิดเนี่ย ซันรูฟด้านหน้าเนี่ยนะครับเปิดกระจกบานหน้าไปเนี่ยมันจะได้ feel ของซันรูฟเลย คือข้างหลังมันจะมืดข้างหน้ามันจะเปิดนะครับอันเนี้ยผมชอบแต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะมองว่า ไอ้บานหลังเนี่ย มันควรจะเป็นไฟฟ้าไหมอะไรไหมคือถามว่ามันเป็นไฟฟ้ามันก็ดีนะแต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆในการใช้งานเนี่ยคุณมีผู้โดยสารตอนหลังมากแค่ไหนถ้าคุณไม่ได้มีผู้โดยสารตอนหลังบ่อยมากเป็นแบบนี้ก็โอเคนะนี่มาว่ากันที่สมรรถนะของเจ้า Honda HR-V eHEV RS คันนี้กันบ้างนะครับจริงๆรุ่น RS เนี่ยถ้า พูดตรงๆเลยนะส่วนที่ผมชอบเลยนะก็คือพวงมาลัยครับพวงมาลัยคันนี้เนี่ยเป็นไฟฟ้านะแล้วก็เป็นระบบ VGR นะครับ ซึ่งพวงมาลัย VGR เนี่ยดั้งเดิมทีเลยเนี่ยนะครับเขาก็จะอยู่ในพวกรถสปอร์ตของ Honda นะใครที่เป็นสาวกรถยุค 90 เนี่ยก็คงจะรู้แล้วแหละว่ามันมีพวงมาลัย VGR ในรุ่นไหนบ้างนะครับแต่ตอนนี้มันมาอยู่ใน HRV RS เท่านั้นด้วยนะคือถ้ารุ่นอื่น E EL เนี่ยคุณไม่ได้ถามว่ามันดีตรงไหนมันดีตรงที่สมมติคุณเป็นสายมุดครับ เวลาเราเป็นสายมุดเนี่ยนะครับเราก็จะเปลี่ยนเลนเร็วๆเงี้ยนะครับซึ่ง จังหวะที่เราเปลี่ยนเลนเร็วๆเนี่ยนะครับเราอาจจะต้องการเขาเรียกว่าอัตราทดพวงมาลัยให้มันคล่องตัวว่องไวนะอย่างเช่นเราเร่งความเร็วขึ้นมาหน่อยเนี่ยเราเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยอย่างเงี้ยครับอันเนี้ยก็คือว่า เป็นส่วนที่ดีนะครับเป็นข้อดีของเจ้า HR-V eHEV RS คันนี้ส่วนของเครื่องยนต์นะครับจริง Honda บอกว่าเหมือนเดิมพี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเครื่องยนต์ 1.5 eHEV นะครับ กำลังขับหลักเนี่ยจะอยู่ที่มอเตอร์ไฟฟ้ามีกำลังสูงสุดนะครับอยู่ที่131แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่253นิวตันเมตรก็จริงๆแล้วเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยจากที่ผมลองขับเนี่ยนะครับไม่ว่าจะตัวเก่าตัวใหม่เนี่ยนะครับ เขาจะใช้มอเตอร์ขับหลักๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมด EV โหมดไฮบริดนะครับซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยนะครับผมบอกตรงๆว่าการตอบสนองมันค่อนข้างดีพอตัวนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าเราขับเนี่ยนะ แล้วเราจะเร่งแซงกด เนี่ยก็ถือว่าพุ่งไวนะครับถือว่าไวอยู่ประมาณหนึ่งพอแล้วแหละต่อการใช้งานในเมืองต่อการขับขี่เดินทางไม่ว่าคุณจะเดินทางคนเดียวเป็นหลักหรือคุณจะนั่งเต็มรถ4คนพร้อมสัมภาระนะกำลังของ HR-V ถือว่าเหลือเฟือนอกจากนี้นะครับตัวเจ้า Honda HR-V eHEV เนี่ยนะครับเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยนะครับก็ยังค่อนข้างประหยัดด้วยนะถ้าตามเคลมของ Honda เนี่ยเขาบอกว่า 25.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแต่ว่าถ้าเอาที่เขาไปทดสอบกันมานะในทริป eHEV ของเขาเนี่ยนะครับที่พาลูกค้าไปขับเนี่ยเขาบอกว่า 1 ถังเนี่ยนะครับ HR-V เนี่ยสามารถขับได้อยู่ราวๆ800 กว่ากิโลเมตรนะครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับสไตล์การขับขึ้นอยู่กับเส้นทางด้วยอะไรด้วยนะครับแต่ตอนนี้เท่าที่เราขับในเมืองวันนี้เนี่ยนะครับตอนนี้หน้าจอเนี่ยบอกว่าอยู่ 16.7 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแล้วผมเคยเอารถคันนี้เนี่ยนะครับไปลองขับ นอกเมืองมานะครับซึ่งก็จะเป็นการเดินทางไปบุรีรัมย์ตอนนั้นเนี่ยก็ได้อยู่ประมาณ 19-20 กิโลเมตรต่อลิตรเลยก็ถือว่าประหยัดอยู่ประมาณหนึ่งนะแต่ว่าแล้วรถมันเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างใช่ไหมคือจริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่ผมดูสไลด์นะครับตอน Product Briefing ของเจ้า HR-V เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาเปลี่ยนอยู่ 2 อย่างหลักๆนะครับ1คือ การเก็บเสียงครับ การเก็บเสียงเนี่ยก็คือเขามีการใส่วัสดุซับเสียงเพิ่มนะครับในส่วนของช่วงด้านหน้าของตัวรถสิ่งที่ผมพบนะก็คือ เสียงรถเงียบลง แต่ว่ามันเงียบตรงไหนรู้ไหมมันเงียบตอนนี้ครับตอนที่มันขับเป็น Hybrid Drive เนี่ยตอนนี้เราขับอยู่ที่ความเร็ว 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วคุณจะพบว่าเสียงเครื่องแทบไม่มีเลยนะครับทั้งที่จริงๆเครื่องยนต์มันก็ทำงานอยู่แต่ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันยังมีจุดหนึ่งนะที่ทาง Honda ไม่ได้แก้เรื่องการซับเสียงนะครับก็คือเรื่องของเสียงจากซุ้มล้อคือเราต้องยอมรับกันก่อนว่ายาง Bridgestone Alenza เนี่ยมันเป็นยางที่ดีนะแล้วก็มีสมรรถนะที่ดีด้วยนะครับแต่ว่าก็นิสัยของยางยี่ห้อนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างมีเสียงดังนิดนึงอย่างตอนนี้ผมขับอยู่ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เห็นนะเสียงยางจะค่อนข้างดังมาจากซุ้มล้อที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับอันนี้ก็อาจจะต้องพิจารณากันนิดนึงนะแต่ว่าถามว่าโดยส่วนตัวผมรับได้เพราะว่า เราเป็นสายสปอร์ตไงคือพอแลกกับประสิทธิภาพของยางที่ได้มา แลกกับคุณภาพในการขับขี่เนี่ยผมโอเคจากเรื่องการเก็บเสียงนะครับที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่นะครับก็จะมีเรื่องของช่วงล่างด้วยนะครับแต่ผมพูดอย่างนี้พูดแบบเปิดใจเลยคือ Honda เขาไม่ได้เน้นบอกเราว่าเฮ้ยการปรับปรุงช่วงล่างเอยอะไรเอยเนี่ยเขาทำอะไรไปบ้างนะครับแต่ว่าผมมาได้อ่านในสไลด์แล้วก็ดูจากตามสไลด์ของเขาเลยคือเขาพยายามเน้นย้ำว่าช่วงล่างอะครับเหมือนเดิมแต่จริงๆแล้วพอเราขับเนี่ยเราสัมผัสได้ว่ามันปรับนะมันปรับประมาณหนึ่งนะครับถ้าจะสังเกตจากในสไลด์เนี่ยนะครับสิ่งที่เขาปรับมีอยู่2อย่าง1คือ bushing นะครับ bushing ต่างๆไม่ว่าจะลูกหมาก เอยหรือแม้กระทั่งแบบ ลูกยางกันโคลงเอยเนี่ยนะครับเขามีการปรับใหม่ แต่อีกอย่างหนึ่งที่เขาบอกว่าปรับก็คือสปริงนะครับค่าสปริง spring rate เนี่ยถ้าพูดกันตรงๆคือเขาบอกว่าปรับ แต่ก็ไม่ได้บอกเหมือนกันว่าปรับใน detail อะไรยังไงบ้างนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยเท่าที่ขับมาตอนนี้เนี่ยเราเริ่มใช้ speed มากขึ้นผมรู้สึกว่ารถมันนิ่งขึ้น คือเดิมทีเนี่ยในรุ่นที่แล้วนะครับรุ่นก่อน Minor เนี่ยรถมันก็นิ่งอยู่ประมาณหนึ่งแล้วนะครับแต่ตอนนี้มันยิ่งนิ่งไปกว่าเดิมอีก คือขับแล้วรู้สึกว่า มันหน้ามันแบบ คล่องขึ้นนะครับอย่างสมมติว่าเราขับแล้วเราเหวี่ยง แบบนี้นะครับ หรือ เราจะซิ่งนิดนึงนะ โอเค พอไปได้3 2 1ไป เนี่ยครับ เนี่ยหน้ามันดูแบบมันดูคล่องขึ้นแต่ผมก็บอกตรงๆนะผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเฉพาะกับตัว RS หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเนี่ยตัว RS วันนี้เท่าที่ได้ลองเนี่ยนะครับอาการของรถเนี่ยค่อนข้างจะนิ่งขึ้น เอาละครับจากคันรุ่น RS นะครับที่ถือว่าเป็นรุ่นท็อปนะวันนี้นะครับเรายังได้ขับอีกรุ่นนะครับก็คือรุ่นยอดนิยมอย่าง EL นะครับ EL เนี่ยจริงๆเรียกว่าเป็นรุ่นที่เพียงพอต่อการใช้งานนะครับหน้าตารุ่น EL มาดูกันสักนิดนึงนะครับรุ่น EL ข่าวดีสำหรับสาวก Honda นะครับก็คือเขายังมีในส่วนของสีนี้ครับ Sand Khaki นะครับหรือ Sand Khaki แหละนะครับตัวกระจังหน้าเนี่ยเขาจะไม่เหมือนกับรุ่นนู้นนะครับนะคัน RS ของเราอยู่นู่นเนาะคันนี้เป็นคันใหม่ที่ผมจะขับกลับนะครับก็คือจะเป็นกระจังหน้าแบบแมวเหมียวถามว่าทำไมผมเรียกว่ากระจังหน้าแบบแมวเหมียวคือจริงๆอย่างนี้ ผมรู้สึกว่าดีไซน์ของรถคันนี้มันคล้ายแมวนะครับตาดูดุๆนิดนึงนะครับ ตรงหน้าเนี่ยเหมือนหนวดนะครับซึ่งก็แล้วแต่จินตนาการละกันนะครับในส่วนของกันชนนะครับก็จะแตกต่างนะครับเพราะว่า ตัว Amp Up ที่มีในรุ่น RS เนี่ยตอนนี้ก็จะไม่มีละก็จะเป็น แบบนี้นะครับเป็นสีดำด้านนะครับแต่ชายล่างเนี่ยนะเขาจะเป็นสีเงินอยู่นะครับซึ่งอันนี้ก็ ส่วนตัวผมว่ามันเป็นการเน้นเรื่องของการพร้อมใช้งานมากขึ้นนะครับ ล้ออัลลอยนะครับ จาก 18 นิ้วนะครับก็ลดเหลือ 17 นิ้วแต่ยางเนี่ยยังเป็นยางรุ่นเดิมนะก็คือ Bridgestone Alenza นะครับยังให้มาอยู่นะครับแล้วก็ ช่วงชายขอบงานพวกคิ้วล้อชายกันชนเอยอะไรเอยเนี่ยนะครับก็ยังเป็น ส่วนของสีดำด้านไฟท้ายของ EL เนี่ยนะครับก็จะเหมือนไฟท้ายตัวเดิมเอาละมาดูภายในห้องโดยสารกันนิดนึงนะครับก่อนเราจะไปขับนะ ห้องโดยสารถ้าเรามองเผินๆเนี่ยหน้าตามันก็จะเหมือนกับตัว RS ทุกประการเลยตกแต่งเนี่ยมันต่างกันครับคือถ้าเป็นในรุ่น RS เนี่ยนะครับเบาะเนี่ยเขาจะปัก ด้วย stitching สีแดงนะครับแต่รุ่น EL เนี่ยจะเป็น Stitching สีผมเรียกว่าสีขาวแล้วกันนะครับแล้วก็เบาะนั่งนะครับยังเป็นปรับไฟฟ้าอยู่นะครับ8ทิศทางนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าเบาะนั่งไฟฟ้าเนี่ยนะครับถ้าเป็นรุ่น E เนี่ยคุณจะไม่ได้นะบอกไว้ก่อนนะครับใครที่ซื้อรุ่น E ก็จะเป็นเบาะปรับมืออีกอย่างหนึ่งที่เขาตัดออกไปนะครับก็คือหลังคาไม่ได้เป็นหลังคา pano glass roof อะไรก็คือประมาณนี้ ดังนั้นถ้าถามผมนะครับว่าในรุ่น EL กับ RS เนี่ยต่างอะไรกันผมบอกก่อนนะครับว่าหลักๆก็คือภาพลักษณ์ที่มีความสปอร์ตของมันนะครับรวมถึงนะครับในส่วนของฟังก์ชันต่างๆ ที่มาในแบบเพียงพอต่อการใช้งานเท่านั้น เอาละครับมาลองขับรุ่น EL คันนี้กันบ้างนะครับ จริงๆต้องบอกก่อนนะ EL เนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเป็นรุ่นยอดนิยมนะคนน่าจะซื้อเยอะนะเพราะว่าราคาก็ ไม่ได้แพงอะไรมากครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยจากที่ Honda บอกเรานะณยอดจองตอนนี้นะครับของ Honda HR-V 2025 เนี่ย 40% เพื่อนๆ ไปซื้อรุ่น RS กันหมดนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะมีจุดเด่นก็คือหลังคามันเป็นเหล็กนะครับหลังคาเป็นเหล็กมันดีตรงที่อะไรรู้ป่ะคือพอเป็นหลังคากระจกเนี่ยเวลาคุณใช้งานไปยาวๆเนี่ยนะครับคุณก็ต้องมาดูแลพวกรางน้ำขอบยางของพวก panoramic glass roof นะซึ่งแน่นอนละมันมีโอกาสที่จะรั่วซึมได้ในอนาคต บ้านเราเป็นเมืองร้อนด้วยยังไงมันต้องมีสิทธิ์เกิดขึ้นอยู่แล้วนะรุ่นนี้สมรรถนะเครื่องยนต์เหมือนเดิมนะครับมอเตอร์เหมือนเดิม ส่วนที่แตกต่างจริงๆเนี่ยนะครับก็คือพวงมาลัยครับ รุ่นที่แล้วจำได้ไหมครับที่ผมพูดนะครับว่าพวงมาลัยเนี่ยมันเป็นพวงมาลัยระบบ VGR นะครับซึ่งตัวพวงมาลัย VGR เนี่ยก็คือมันคล่องตัวมีอัตราทดที่เป็น2 step นะครับแต่ตัวนี้เนี่ยนะครับมันเป็น พวงมาลัยแบบธรรมดานะครับถามว่าพวงมาลัยมันยานไหม มันก็แอบยานนิดนึงแหละเราก็พูดกันตรงๆเนาะคือแบบมันไม่ได้แบบวับวับเนี่ยอย่างผมขับเนี่ยเห็นนะผมต้องบิดพวงมาลัยเยอะขึ้นเห็นนะซึ่งก็อาจจะทำให้บางคนเนี่ยที่เน้นขับรถแบบสวิสวาร์มุดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะไม่นิดหรอกแต่ก็แบบคือเวลามุดอ่ะผมว่ารุ่น RS อ่ะสนุกกว่าผมเปลี่ยนเลนนะครับ ปุ๊บ เนี่ย นะครับคือจะสังเกตได้ว่าการใช้พวงมาลัยมันเยอะกว่าแล้วมันมีผลตรงไหนมันมีผลตรงนี้ครับอย่างเช่นเวลาเรามุดนะความคล่องตัวจะน้อยลง2คือเวลาคุณขับทางไกลนะครับซึ่งพวงมาลัยแบบเนี้ยอาจจะดีกว่าถามว่ามันดีกว่าได้ไงเพราะว่ามันมีระยะฟรีเนี่ยผมถือพวงมาลัยขับนิ่งๆอ่ะ เดี๋ยวผมเข้าไปขับนิ่งๆเลนกลางนิดนึงนะครับอ่ะขับนิ่งๆไป มันสบายกว่าจริงๆในส่วนของความแตกต่างอีกอย่างนะก็เมื่อกี้นะเท่าที่ผมพาชมภายนอกยังจำได้ใช่ไหมครับก็คือล้อและยางนะครับ ล้อและยางคันนี้เป็น17นะครับแต่ยางรุ่นเดียวกันผลก็คือเสียงดังพอกันไม่ได้ต่างกันเลยการเก็บเสียงก็เหมือนเดิมนะครับคือช่วงห้องเครื่องเนี่ยมาดูเงียบขึ้นเสียงส่วนใหญ่ก็คือเสียงยางที่แบบว่าจะผ่านเข้ามาจากทางซุ้มล้อนะครับแล้วก็เรื่องความนุ่มนวลหรอโดยส่วนตัวผมคิดว่ามันนุ่มกว่าตัว RS อยู่ประมาณหนึ่งมีความนุ่มขึ้นนิดหนึ่งถ้าเทียบกับ RS แล้วก็ EL อ่ะถ้าเอาเรื่องการขับขี่นะเราคุยกันตามตรงคือ การขับขี่ผมให้ RS จบกว่านะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าบอลเป็นคนชอบขับรถในสไตล์สปอร์ตนะครับคือเวลารีบก็รีบจริงๆเวลาขับนิ่งๆก็สบายๆเบิร์ดเบิร์ดจริงๆอันเนี้ยผมโอเคผมไม่ได้มีปัญหาอะไรผมเลยคิดว่าถ้าต่างกัน100,000ถามว่าตัวนี้กับตัว RS เนี่ยผมจบที่ RS มากกว่า วันนี้กับ Honda HR-V eHEV HR-V ใหม่ยังเป็นรถที่มีความคุ้มค่าอยู่เหมือนเดิมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งรุ่น E นะราคา 899,000 บาทนะครับและวันนี้นะครับ ผมได้เพิ่งลองขับรุ่น EL ซึ่งก็เป็นรุ่นคุ้มค่าคุ้มราคาเหมือนกันนะครับแต่ว่าเอาจริงๆนะเขาบอกเราเลยว่ารุ่นที่เขาขายดีเนี่ยนะครับของ Honda เนี่ยก็คือรุ่น RS ครับมียอดขายถึง 40% ของยอดขายทั้งหมดประมาณ 5,000 คันตั้งแต่เปิดรับจองมารุ่น RS เนี่ยมันจะได้พวงมาลัย VGR ซึ่งจะมีภาพลักษณ์ของความสปอร์ตเพิ่มมานะครับโดยส่วนตัวผมชอบนะเพราะว่าภาพลักษณ์สปอร์ตตรงนี้เนี่ยมันให้ความสนุกสนานในการขับขี่มากกว่าช่วงล่างผมรู้สึกว่ามัน firm กว่าเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือรอ 18 ไว้แหละในส่วนของรุ่น EL นะครับที่ผมเพิ่งได้ขับเนี่ยมันก็จะมีภาพลักษณ์ของความเป็นรถใช้งานนิดนึงพวงมาลัยอาจจะไม่คล่องตัวเท่านะครับแต่ว่าในเรื่องของบุคลิกของตัวรถที่มีความสปอร์ตมีความโฉบเฉี่ยวมีความขับสนุกเนี่ยมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าออปชันฟังก์ชันอะไรต่างๆเนี่ยมันก็คุ้มค่ามากขึ้น บอกตรงนะผมชอบขับแล้วชอบ RS นะชอบพวงมาลัยมันแต่ถ้าเอาแบบมาทำต่อนะผมเลือก EL แล้วมาแต่ง Mugen ครับผมว่าน่าจะ work พอสมควรแต่ถ้าคุณแบบ งบน้อยจริงๆรุ่น E ก็ได้ครับเพราะยังไงพื้นฐานของรถก็เหมือนกันครับขอบคุณที่ติดตาม Ridebuster ครับพบกันในโอกาสหน้าก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามไปด้วยครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ